ช่วงนี้นะครับเราจะไปพูดคุยประเด็นเกี่ยวกับว่าการสร้างเขื่อนนะครับใครจะรอดนะฮะวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ประสานงานศูนย์จัดการภัยพิบัติพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคุณกำพลจิตตนันท์ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับคุณกำพลครับ สวัสดีครับคุณกำพลครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณคุณกำพลมากนะครับที่เกียรติกับข่าวเที่ยงของเราในวันนี้นะครับก่อนอื่นฮะได้มีการนัดหมายเรื่องของการต่อต้านการสร้างเขื่อนวังหินที่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ไม่ทราบว่าอะไรคือสาเหตุฮะที่ทำให้ทางกลุ่มเนี่ยต้องออกมาเรียกร้องในเรื่องดังกล่าวครับ
ครับ ประเด็นหลักก็คือแผนการจัดการน้ำเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งของภาครัฐโดย โดยกรมชลประทานนะครับซึ่งมีแผนที่จะก่อสร้างเขื่อนทั้งหมดเนี่ยเก้าเขื่อน
ครับผม
แล้วก็หนึ่งแม่น้ำในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับผม
นะครับ แต่ทั้งหมด ทั้งเก้าเขื่อนหนึ่งแม่น้ำเนี่ย การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและภาคส่วนต่างๆเนี่ยในการร่วมคิดร่วมตัดสินใจร่วมรับผิดชอบเนี่ยไม่มี นะครับ โดยเฉพาะประเด็นของเขื่อนวังหีบนะครับ
ครับผม
ถ้าเราไปดูเรื่องของผลกระทบแล้วก็ เรื่องของสาเหตุของการก่อสร้างเนี่ยมันจะไม่สอดคล้องกันเลยนะครับอย่างเช่นกรมชลประทานเนี่ยยกตัวอย่างเรื่องวัตถุประสงค์การก่อสร้างเขื่อนวังหีบไม่ว่าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมเมืองทุ่งสง
ครับ
นะครับ แต่คลองวังหีบมันไม่ได้ไหลผ่านตัวเมืองทุ่งสง
อืมครับผม
ฉะนั้นน้ำมันไม่ได้เข้าไปท่วมตัวเมืองทุ่งสงการที่จะบอกว่าจะช่วยทุ่งสงด้วยเขื่อนวังหีบจึงไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงของพื้นที่ นะครับฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยภาครัฐจะต้องใช้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าโครงการก่อสร้างเนี่ยใช้งบประมาณ เฉพาะวังหีบเนี่ย สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท
ครับ
ไม่ใช่น้อย นะครับหากสร้างไปแล้วแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ที่แท้จริงมันก็คือการเอาเงินภาษีประชาชนมาทิ้ง
ครับผม
ฉะนั้นตรงนี้ภาคประชาชนเองก็จำเป็นจะต้องมา ออกมาคัดค้านสร้างการมีส่วนร่วมแล้วก็นำเสนอข้อเท็จจริงครับว่าเรื่องราวต่างๆเป็นยังไงทางออกของการแก้ปัญหาควรจะเป็นอย่างไรครับ
ครับผมก่อนหน้านี้ฮะทางด้านของรัฐบาลมีการส่งเจ้าหน้าที่มาพูดคุยกับทางด้านของประชาชนบ้างไหมครับ
ถ้ากรณีของเขื่อนวังหีบก็มีตั้งแต่ช่วงพอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นก็เงียบไป นะครับก็ไม่มีการมาพูดคุยนำเสนอข้อมูลต่างๆนะครับ
ครับผมทางด้านของประชาชนในพื้นที่มีความเห็นว่ายังไงฮะเกี่ยวกับการสร้างเขื่อนวังหีบในครั้งนี้ครับ
พื้นที่เนี่ยก่อสร้างเนี่ยทุกคนคัดค้านครับเพราะว่าหนึ่งก็คือว่า
อืมครับ
บ้านเรือนของชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ก่อสร้างเนี่ยหกสิบเก้าครัวเรือนเนี่ยได้รับผลกระทบรุนแรงคือทุกคนบ้านทุกคนที่ทำกินทุกคนจะต้องจมน้ำนะครับเมื่อจมน้ำทุกคนก็ออกมาปกป้องสิทธิชุมชนตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญ กำหนดเอาไว้ นะครับแล้วก็พื้นที่ป่าที่เขา อยู่อาศัยเองป่าชุมชนนะครับ แล้วก็ ป่าที่เป็นเขตของป่าอุทยานแห่งชาติที่อยู่ใกล้เคียงกับชุมชนเนี่ยนั่นก็เดือดร้อนไปด้วย
ครับ
จมน้ำไปด้วย ฉะนั้นเขาก็ จำเป็นที่ต้องออกมาปกป้อง เพราะนั่นก็เป็นบ้านเป็นที่อยู่ของเขามานานครับ
ครับผม นอกจากผลกระทบที่เกิดกับชาวบ้านก็คือทำให้บ้านเรือนจมน้ำแล้วเนี่ย ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมมีบ้ามีบ้างไหมฮะเรื่องนี้
ประเด็นแรกเลยก็คือว่าป่าวังหีบเนี่ยเป็น ป่าต้นน้ำของแม่น้ำตรังที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่มาก เพราะตลอด สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นป่าที่ไม่เคยถูกรุกทำลายนะครับ ไม่เคยผ่านการสัมปทานมาก่อน ฉะนั้นถ้าใครเข้าไปในผืนป่าวังหีบก็จะเจอต้นไม้หลายคนโอบเนี่ยเยอะมาก คือมันเต็มป่าไปหมด และเป็นพื้นที่อาศัยของสัตว์ป่าสงวนใกล้สูญพันธุ์หลายชนิด อย่างเช่นสมเสร็จ
ครับ
นะครับ เลียงผา นะครับ ที่นั่นยังมีเสือดาวเสือดำนะครับ มีสัตว์หลายชนิดมาก มีนกเงือกประมาณห้าชนิดนะครับ ฉะนั้น ป่าวังหีบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ต้นไม้ นะครับ ดังนั้นการที่ไปทำลายผืนป่าตรงนี้เนี่ยมันจะกระทบทั้งพื้นที่อาศัยของสัตว์ แล้วก็ระบบนิเวศสายน้ำที่อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าปลายน้ำของ วังหีบเนี่ยอยู่ที่อำเภอกันตังจังหวัดตรัง นะครับ เราอย่าลืมว่าทะเลที่อุดมสมบูรณ์ได้เนี่ยมันต้องเริ่มต้นมาจากภูเขาที่อุดมสมบูรณ์ด้วย เพราะว่าธาตุอาหารแพลงก์ตอนจากภูเขาเนี่ยนะครับก็จะไปเติมไปเลี้ยงทะเลทำให้แพลงก์ตอนในทะเลแล้วก็สัตว์ขนาดเล็กเนี่ยได้มีอาหาร
ครับ
ปลาขนาดเล็กก็จะมากินพวกแพลงก์ตอน ปลาใหญ่ก็มากินปลาเล็ก มันเป็นระบบห่วงโซ่ที่ถึงกันทั้งหมดนะครับ
ครับผม
อีกประการก็คือว่า น้ำทะเลเนี่ย หากเราปล่อยให้มันเค็มเกินไปก็คือถ้าเราไปกั้นมันเนี่ย นะครับ สร้างเขื่อนไปกั้น นะครับ มันก็จะไม่น้ำเนี่ยที่จะไหลไปถึงทะเลก็จะมีน้อย ถ้าน้ำทะเลเค็มเกินไปเนี่ยสัตว์บริเวณชายฝั่งเนี่ยจะอยู่ไม่ได้ โดยเฉพาะสัตว์ที่มีมีคราบอย่างเช่นกั้ง กุ้งหรือว่าปูตัวนี้นะครับเขาจะไม่ยอมลอกคราบ
ครับผม
เขาก็จะไม่ยอมโต แล้วก็จะไม่วางไข่นะครับ เพราะเขาต้องเซฟตัวเองจากภาวะน้ำเค็มจัด ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นห่วงโซ่อาหารที่เชื่อมโยงถึงกัน แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหารด้วย
ครับผม
อันนี้เป็นเรื่องเราต้องระมัดระวังครับ
ครับผม แบบนี้เนี่ยโครงการดังกล่าวเนี่ยโครงการเขื่อนวังหีบเนี่ยตอนนี้เนี่ยผ่าน อี ไอ เอ หรือยังฮะ
ผ่านไปเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ครับผม ทางกลุ่มที่มีการออกมาต่อต้านเนี่ยหวังที่จะให้มีการยกเลิกอ่า อี ไอ เอ เหมือนกับที่โรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่หรือเปล่าครับ
มันต้องยกเลิกครับ เพราะว่า อี ไอ เอ เนี่ยไม่ได้พูดถึงสัตว์ป่าใกล้สวน การป่าใกล้สูญพันธุ์เอาไว้เลยนะครับ
อืมครับ
ไม่ได้พูดถึงป่าที่อุดมสมบูรณ์เอาไว้ รายงาน อี ไอ เอ เนี่ยมีข้อบกพร่องจำนวนมากนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเราเนี่ยกำลังรวบรวมข้อมูลเอกสารต่างๆเพื่อเตรียมฟ้องศาลปกครองทางสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมในเรื่องของที่มีบอกว่าจะมีการสร้างเก้าเขื่อน อันนี้คือเขื่อนวังหีบเป็นหนึ่งในเก้าเขื่อน
หนึ่งในเก้าเขื่อนครับ
ครับผมทีนี้อีกแปดเขื่อนที่เหลือเนี่ยจะมีการสร้างในบริเวณไหนบ้างครับ
ครับ ในอำเภอทุ่งใหญ่นะครับก็จะสร้างเขื่อนคลองสัง ห่างจากห่างจากทุ่งสงไปประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
ครับ
นะครับถัดมาก็คือที่อำเภอร่อนพิบูลนะครับเขื่อนโคกยาง นะครับ ถัดมาจากร่อนพิบูลนิดเดียวฮะก็คืออำเภอจุฬาภรณ์นะครับอีกประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับ
ครับ
ก็มีอีกสี่เขื่อนก็คือเขื่อนถ้ำพระไซส์หนึ่งไซส์สองไซส์สามไซส์สี่นะครับสี่เขื่อนติดกัน นะครับถัดไปอีกประมาณสักยี่สิบนาทีก็จะเป็นอำเภอชะอวดที่นั่นก็จะเป็นเขื่อนลาไม นะครับ มาข้ามภูเขามาฟากตะวันออกชายฝั่งทะเลนะครับก็จะเป็นเขื่อนท่าทนที่สิชล นะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นแผนของการสร้างเขื่อนทั้งหมดในพื้นที่ของนครบวกกับการที่จะมีการขุดแม่น้ำชัยมนตรีตั้งแต่อำเภอตำบลชัยมนตรีไปออกที่ไปออกทะเลในอ่าวปากพนังอ่าอันนั้นก็เป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับ เหตุผลในการสร้างเขื่อนที่เหลืออีกแปดเขื่อนเนี่ยรัฐบาลบอกว่าช่วยในการแก้ปัญหาน้ำท่วมเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นเหตุผลเดียวกันก็คือทั้งน้ำท่วมแล้วก็ภัยแล้งแต่ก็ประเด็นหลักก็จะอยู่ที่น้ำท่วมครับ
ครับผม ทีนี้ถ้ามองว่ามีการสร้างหมดทั้งเก้าเขื่อนเนี่ยคุณกำคุณกำพลเนี่ยมองว่าจะช่วยให้ทางด้านของจังหวัดนครศรีธรรมราชรอดพ้นจากปัญหาน้ำท่วมได้ไหมฮะ
เราก็ต้องมองย้อนไปถึง ประสบการณ์ว่าบทเรียนที่ผ่านมาผมเอาบทเรียนใกล้ที่สุดก็คือปลายธันวา ปีห้าเก้ากับมกราปีหกสิบเนี่ยปีนี้นะครับช่วง
ครับ
เดือนก่อนเนี่ย ชะอวดมีเขื่อนห้วยน้ำใสนะครับแปดสิบล้านลูกบาศก์เมตรสามารถบรรจุได้ แต่ทำไมชะอวดถึงจมน้ำมากที่สุดในรอบห้าสิบปี เพราะว่าเขื่อนเนี่ยจริงๆเนี่ย สามารถรับน้ำได้แค่ระยะหรือว่าข้อจำกัดของเขื่อนได้เท่านั้นแต่ถ้าปริมาณฝนมากเกินไปเนี่ยเขื่อนก็ไม่สามารถที่จะรับได้ครับ
ครับ อืมครับผม
สุดท้ายเขื่อนก็ต้องปล่อยน้ำลงมาซ้ำเติมชุมชนหรือว่าพื้นที่ข้างล่างนะครับแต่ในภาวะช่วงภัยแล้งเหมือนกัน เขื่อนก็จำเป็นจะต้องเก็บน้ำไว้ประมาณสักครึ่งหนึ่งเพื่อจะรักษาสภาพเขื่อนให้อยู่ได้ไม่แตกร้าวไม่พังลงมา ฉะนั้นในภัยแล้งเขาก็จะไม่สามารถใช้น้ำได้ต้องเก็บเอาไว้เพื่อรักษาเขื่อนพอน้ำท่วมหรือว่าฝนตกหนักเขื่อนก็ปล่อยน้ำลงมาซ้ำเติมกับชุมชน ฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเราจะมองว่าเขื่อนมีประโยชน์เนี่ยมันมีประโยชน์น้อยมาก
อืม ครับผม
ถ้าสมมุติว่าเราไปมองว่าถ้าอยากได้น้ำจริงๆอ่ะปัญหามันคือว่า อยากได้น้ำใช่ไหมถ้าอยากได้น้ำทำไมที่ผ่านมาภาครัฐไม่ไปฟื้นฟูระบบนิเวศของป่าต้นน้ำ ทำไมไม่ฟื้นฟูตลอดสายน้ำนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยภาครัฐเดินผิดทางหรือเปล่า นะครับ ผมยกตัวอย่างปี ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย ภาครัฐเองไม่มีงบประมาณลงไปฟื้นฟูระบบนิเวศต้นน้ำเลย
ครับ
แต่ คิดที่จะมาขุด ขุดคลองชัยมนตรีว่าแม่น้ำชัยมนตรีเพื่อจะไม่ให้น้ำท่วมตัวเมืองนครศรีธรรมราช แต่พอผมไปค้นเอกสารว่าเอ๊ะแล้วเขาแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนบ้าง นะครับ ผมไม่เห็นว่ามีงบประมาณสักแม้แต่หนึ่งบาทที่จะใช้ในการฟื้นฟูระบบนิเวศ ให้ภูเขาให้ต้นไม้เนี่ยช่วยเก็บน้ำไว้ด้วย
ครับผม
นะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าภาครัฐต้องทบทวนแหละครับว่า ถ้าเราจะจะเดิน เดินไปแบบเนี้ย เราจะเอาเงินไปทิ้งรายทางหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราไม่สามารถ ค้นหาปัญหาที่แท้จริงได้ เราก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้หรอกครับ
ครับผมครับต้องขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้นะครับโอกาสหน้าถ้ามีความคืบหน้าคืบหน้าอย่างไรนะครับคงจะได้พูดคุยกันอีกครั้งครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ